สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อมากินข้าวกับยายนวล มากินยายนวลกับสำเนียล่ะลาบหมูพี่น้อง ผักหลายสดๆใหม่ๆพี่น้อง เก็บจากสวนเมื่อกี้เนี่ย ดู โอ้ยมะเขือมันนี่มากหลายพี่น้องดู แซ่บหลายมากหลายมะเขือเนี่ยกับยายนวลกับมากมะเขือนี่ยายนวลกับมากพี่น้องดู มันแก่อยู่พี่น้อง นี่ไงก็อ่อนเนาะ มาแซ่บๆมันก่อนเนาะพี่น้อง เอาเจียมสดกินกับหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
อยู่พุ่นกุญแจเขายังบ่มีใส่ ขนกุญแจเขามาอีก
แล้วคนกุญแจผู้ใดมา ข่อยละว่ามันมีแต่เราเอากุญแจเราไว้นะ
แจเขา ของมันก็อยู่ในกล่องดำนี่ ขนกุญแจเขามาอีก
มาแซ่บๆพี่น้อง
เบิดเลยบ่เหลือ
ลาบหมู
เนี่ย
สิกัดขาดบ่น้อ
อันนี้กุญแจของใส่
พี่น้อง
อยู่ในห้องเครื่องเนี่ย
ของเจียงบ่ได้ใส่ดอก
ของ
อันใดใส่ให้ของแล้วจับใส่รถเบิด เตรียมพี่น้อง
แล้วแต่ความคิด
ใช่แล้วมั้ง ตรวจสอบ <laughs> อะไร มันแซ่บๆมันกันพี่น้องเอ้ยลองดู ลาบหมูยายนวลลาบ จัดการเอง ต้มหนังเตี้ยๆสลับ เรื่องแซ่บหลายพี่น้อง แซ่บคักแซ่บนะ เทียมสดนี่กินกับหยังก็แซ่บเด้อพี่น้อง มันจะอ่อนได้ ผักก็กำลังหลาย นวลก็หายไปพุ่นน่ะเกือบ10มื้อพี่น้อง คือจะนำผัก อันผักจ่ายผักเหี่ยวผักแห้งเนาะ มาหอดได้นวลเข่าสวนลกหนาทันทีเลยพี่น้องเอ้ย หาก็ได้ มื้อเช้านี่ก็ <coughs> ไปกู้ผักหอม ผักหอมแก่กู้ไว้บ่ทันเอาเสียงไปเก็บเลยพี่น้อง เป็นแปลงเนาะ อ่อนๆ สบาย หัวกระเทียมแห้ง สุดยอด มันหยำกระเทียมสดนำกันเด้อพี่น้อง จะมันแซ่บคักแซ่บแน่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้จ้า ยาวแล้ว เดี๋ยวนอนกินข้าวต่อกัน สวัสดีค่ะ